วันนี้เรามาทำเมนูหมูสับอบวุ้นเส้นค่ะ ไม่ต้องใช้กุ้งก็อร่อย รสชาติกลมกล่อมพอดีเลยค่ะ ปรุงรสหมูสับให้มีรสชาตินิดหน่อยด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวพริกไทยป่นแล้วก็แป้งมัน คนให้หมูดูดเครื่องปรุงจนแห้งเลยค่ะ แล้วก็ผสมเครื่องปรุงคลุกเส้นค่ะ น้ำตาล ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว เหล้าจีน น้ำซุป พริกไทยเม็ดบุก ตวงเจีย ซีอิ๊วดำ น้ำมันงา คนให้เข้ากันดี แล้วก็เอาวุ้นเส้นลงไปคลุกให้เครื่องปรุงเคลือบวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็เอาหมูสับลงไปคลุกกับวุ้นเส้นอีกให้กระจายตัวไปทั่วไม่ให้เกาะกันเป็นก้อนนะคะ ถ้าหมูสับเป็นกระจุกจะสุกยากนะคะ เสร็จแล้วก็จัดเรียงใส่หม้อเลยค่ะ เอามันแข็งวางปูพื้นก่อน แล้วก็ตามด้วยขิงหั่นแว่น รากผักชี กระเทียม ทุกอย่างบุบให้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เอาวุ้นเส้นใส่ทับลงไป ท้ายสุดก็ใส่ต้นหอมเข่งฉ่ายโรยหน้า ปิดฝานำไปอบเลยค่ะ ใช้ไฟกลางอบ เราใช้เวลาอบ สิบสอง นาทีนะคะ ระหว่างอบเราก็ลองเปิดฝาเช็คดูได้ว่าหมูสุกหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่สุกก็อบต่อ ถ้าเห็นว่าน้ำในหม้อแห้งไป ก็ค่อยๆเติมน้ำได้ค่ะ สุกดีแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ กลิ่นจะหอมคล้ายๆกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ แค่ไม่มีกลิ่นกุ้งเท่านั้นเองค่ะ แต่ความหอมของเครื่องเทศจะเหมือนกับเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ความอร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ